สวัสดีครับ มาเบิ่ง มาติดตามครับอาการของงัว อันนี้มื้อ หลังจากมื้อที่ถ่ายมื้อที่สองครับ มาเบิ่งมื้อนี้ อาการสิเป็นจั่งใด เอา เข้าตามมาเบิ่งนำกันครับ นี่มันสิแม่นรอยน้ำเดินแล้วครับ รอยน้ำที่มันไหลออก อยู่ดาก ติดหากไปนำขา ใกล้แล้วล่ะครับ บ่เกินอาทิตย์นี้ ต้นกุมภานี่นะครับ เริ่มแล้วเพิ่นเริ่ม เริ่มรน เริ่มหนหวย นี่ครับท้องแม่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ แต่ว่ายามย่างลุกขึ้นนี่บ่เห็นเลยครับ ท้องคือบ่มีลูก แต่ยามนอนนี่เห็นท้อง นมก็เริ่มไข่ตึงละ อันนี้ก็ลูกคอก ยามมื้อคืนบ่พากันนอนจั่งใดบุ พากันมานอนยามมื้อเช้า อืม อั่งเปา นี่ครับนี่ ตัวนี้ได้ห้าเดือนสิหกเดือนแล้วครับ อันนี้น้ำ สงสัยสิเป็นน้ำหัวลูก ก็เริ่มออกคือกันครับนี่ ของตัวนี้ ตามที่ผมสังเกตเบิ่งเห็น เห็นออกเป็นอาทิตย์แล้วครับ ออกเป็นน้ำ น้ำใสอยู่แต่ครับ แต่หั้นเป็นเหนียว น้ำใสเหนียวเป็นแท่ง บางคนบ่รู้ก็มาถามว่างัวเซิงติดบ่พะนะ ติดครับ อันนี้มันเป็นน้ำที่มันไหลเป็นหัวลูกซื่อซื่อ ซูมเบิ่งใกล้ใกล้ครับ มันสิเป็นยาง มันจะเป็นแท่งใส บ่เหลว บ่ บ่เป็นน้ำครับ มันสิเป็นขุ่นขุ่น <coughs> โกโก้ เจ้าโกโก้ อยากไปเซิงแล้วติ หือ อยากไปเซิงแล้วติโกโก้ หือ เจ้าพ่อ โอ้ นมเริ่มตึงแล้วครับ นมตึงแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ใกล้มันลุกขึ้นแล้ว อีโคงใหญ่ เอาไปเบิ่งใกล้ใกล้ครับ น้ำก็ไหลลงคือเก่า อืมครับ นมเริ่มเป็นเต้าขึ้นใหญ่แล้วครับ เริ่มเป็นเต้าอยู่ลึกอยู่ที่ในใน เริ่มไข่ สิพาติดตาม ชีวิต อีโคงใหญ่ประจำคอกครับ จนกว่าฮอดมื้อออกนะครับ สิมาเบิ่งลูกเพิ่นนำกัน อื้อ เหี่ยวแล้ว <coughs> เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ก็ได้ครับ ชมพู่ เบิ่งด้านท้าย นมตัวนี้มันนั่น นมบ่ค่อยใหญ่ครับ แต่มื้อใดสิออกจั่งสิไข่ใหญ่เต็มที่ แล้วออกเลยบ่คืองัวตัวอื่นครับ งัวตัวนี้ งัวกำลังโตนี่ เทิงนมใหญ่ไข่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งออก แต่ว่าตัวนี้นี่ คันนมไข่เต็มตึงมื้อเดียวคือออกเลยครับ เลี้ยงลูกดีครับตัวนี้ บ่ผิดหวัง เลี้ยงลูกง่าย เลี้ยงลูกใหญ่งามทุกตัว ให้ลูกดีออกลูกง่าย แม่คอกประจำคอก สาวโค้ง เด้ออีหล่า ก่อนสิจบคลิปก็ ฝากกดติดตามช่อง Topstar พาชมด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ หัดเฮ็ดฝึกเฮ็ด ถ่ายเล่น ถ่ายหัว เบิ่งงัวอยู่คอกเจ้าของนี่ล่ะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้า สิมาอัปเดตต่อ ว่าเป็นจั่งใดแล้ว จนฮอดมื้อมันออกพู้นล่ะครับ สิถ่าย ถ้ามันบ่ลอยออกยามมื้อคืน สิถ่ายให้เบิ่งจนว่ามื้อออกครับ สำหรับ สาวโค้ง งัวประจำคอกตาทำ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วฝากกดติดตามช่อง Topstar พาชม กดติดตามแหน่เด้อครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งกัน สวัสดีครับ